เอามาแล้วครับ
ผู้ใดผู้ใดเป็นไผกันเลย
สวัสดีครับพี่น้องเอฟ
ตกลงกันไปเลยเนี่ย
ซี
เออ
สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี บอสโจ
มันไม่ทำนอง
ไปกิน
เอฟ ซี
เดียวกัน
แขวเอาไป
เอาเอาเอา
หลาน้อยอุ้งอิงครับ
ให้ไผ
เอาให้นิกรก่อนให้นิกรก่อน
โอ้นิกรน้อย
อ่า
เสียงสวรรค์ครับ
อัน
นิกรน้อยเสียงสวรรค์เพชรบ้านแพง
อาจารย์ชินว่าของเขามันชัวร์อยู่แล้วเป๊ะอยู่แล้ว เดี๋ยวให้นักร้องใหม่ก่อน อ่า ฝากนักร้องใหม่เด้อพี่น้องทางปางกู นักร้องมาสมัครใหม่ อายุจักปีว่าจักสิถามเล็กน้อยป้อตอนน้อยอยู่
แลซิ่งแลซิ่ง
อ่า นิกรน้อย
บัดนี้ นี่ก่อนน้อยสิแลเสียงเลี้ยงผู้หญิงเบิ่งจักหน่อย คุณผู้สาวทั้งใหญ่น้อยเชิญฟังคอยสิว่าก่อน กรุณาจะเรียกทอนไหนฟังก่อนเพชรคือจริง บ่ได้ดูถูกยิ่งผู้ที่เป็นเพศแม่เอาความแท้มาว่ากัน อันนิสัยยิ่งนั้นสิดีเสียมีกำเกิงเบิ่งที่สีเสียผ้าผู้หญิงเอ้ยอย่าเป่าปล่อยนี่ก่อนน้อยสิว่าไป หญิงชอบใส่เสียลายเห็นผู้ใส่เป็นของเล่นพอท่านโดนเพิ่นกะเบื่อฮักไว้บ่เยืดเยื้อสมใจแล้วกะนายแน่ หญิงชอบใส่เสื้อแดงชอบแย่งแฟนชาวบ้านอยู่ชมลมมักผัวเพิ่นเหมือนใจโสดบ่อยากเว้าผัวเขานั้นผัดมักน้ำ หญิงชอบใส่เสื้อดำทำตัวสูงแตกต่างงูดินกินลึกเพิ่นก้าวอ่างอย่าให้เธอได้เกินเอาหยังคืนกะบ่เศร้า หญิงชอบใส่เสื้อขาวตามตำราว่าสาวโสดหัวใจนางใสซื่อมือใช้ในบ่ได้ต้องขาวันน้องบ่ได้เห็น หญิงใส่เสื้อบานเย็นเป็นผู้หญิงเซ็กซี่โรแมนติกจากกะน้อยขันใช้ใดได้ต่อยบุญบ่น้อยเอิ้นว่าดวง หญิงชอบใส่เสื้อม่วงตกดวงแม่อกหักบ่สมหวังอย่างความหักมักใช้ไหนกลางเงาเลยนอนเศร้าอยู่ผู้เดียว หญิงชอบใส่เสื้อเขียวเที่ยวเปลี่ยนเปลี่ยนอยู่ไวๆเปลี่ยนไปแทบทุกทีเป็นจังสีแทบทุกท่านพบใช้นั้นออกว่าเปลือง หญิงชอบใส่เสื้อเหลืองมักสนใจเรื่องธรรมะเขาหาพระหาเถรสวนหลวงพ่อนอนเวลพาพี่เน้นเล่นมักดี พยากรณ์นอซ้ำนี้เสร็จพิธีที่โกงอวยบ่เอาให้อีกด้วยขันบ่ชิวจะต้องแมนแฟนสาวเอ้ย ให้เจอเอานั่นละนา ว่างาม ว่าเดี๋ยวเงาเงาเงา เงาเงาเงา เงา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 ละเงาเงาเงาละละเงาเงา หมอดูหมอเดาดอกเด้อทาง ขอบคุณครับ ขอบคุณหลายๆ ผู้อยู่ทั้งหลังเอาถุงปุ๋ยมาให้แน่เด้อ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
แลซิ่ง
จาก
ปา
อาจารย์นิกร
อันพันไปบางหันเขาเอินยังก่อ เป็นเพลงยังก่อบางกินเนี่ย
เป็นเพลง
แลซิ่ง
เพลงเก่าของนิกรน้อยเสียงสวรรค์นะครับผมเป็นเพลงแหล่หมอดูหมอเดาครับผม
หมอดูหมอเดา
ครับผม
ในชีวิตนี่เป็นหมอดูบ่
ขั้นใส่คล้ายหลายก็เป็นหมอดูขั้นใส่คล้ายหน่อยก็เป็นหมอเดาครับ
บ่สวง มันขึ้นอยู่กับคู่กับค่ายความทีเดียวนี่
ครับ
อยู่กับผู้
แล้วแต่ศรัทธาครับแล้วแต่ศรัทธาแต่ว่ายังให้ต่ำสองร้อยเก้าเก้า
โอ้
สั่งเอาคือสั่งเอาคือก๋วยเตี๋ยวนี่ไหม
อะ ขั้นต่ำสองร้อยเก้าเก้า
มันก็จะเป็นหมอเดา
โอ้โห
ถ่ายนำบ่ผมถ่าย
เอศรัทธาเนี่ยคือหยังฮะ
ศรัทธา
คือข้อยน้อยเกียบตม
โอ้ยศรัทธาเนี่ยคือควายหน่อยเกียกตม
จังได้ยังว่าค่อยหน่อยจากตม
เอามันเกียกขี้ตมแล้วก็ไปหาต้นไม้เนี่ย
โอ้ท่าต้นนั้นท่าต้นนี้
หาเอาเอง
ท่าต้นนั้นเออ
อ๋อ
เอา
จื้อไปเด้อพี่น้อง
เจือไปเด้อพี่น้องไอ้บัดนี้ศรัทธาคือค่อยหน่อยเกียกตม
พระเพิ่นนั่นว่าบ่ได้ว่าคนน้อยเกียกตม
เพิ่นมาหยัง
พระเพิ่นว่าศรัทธาคือความเชื่อ
ศรัทธาคือความเชื่อ
อ๋อ
ใช่แล้วสิ
อ๋อนี่คือผู้ดักผู้ใหญ่เพิ่นว่า
สัจจะความจริงใจ
สัจจะคือความจริงใจ
สมาธิคือความสงบ
เออสมาธิคือความสงบ
โอ้ย เอามือนี่คือมาแปลกแถว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สาธุ
บังไฟบ่ขึ้นคือหยังบัดเนี่ย
มากับจานเนี่ย
บังไฟ
ว่า
บังไฟบ่
ถามเนี่ยบังไฟบ่ขึ้นบังไฟสูงนี่คือหยัง
โอ้
มันสุก
ล่างหู้บ่ได้
ทำใจ
<laughs> ล้างหัวได้พอหยุดแล้ว
ไฟบ่ขึ้นนี่ทำใจ
บ่สั่นก็เป็นเหล็กขาดค่า
เป็นน้ำซินน้อยนึกกับผ่าตัดมา
เอาเมียลูกสาวก็คือปิดดังมาเหลียตาตาบัดทีนี้
บ่ได้ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลง
อากาศเปลี่ยนแปลงนี่คือวันหนึ่งเหรอวันหนึ่งฮ้อนๆบัดทีนี้วูบมาบัดเดียวลมมาหนาวแล้วบัดนี้
เออต้อง แมน เออ
โอ้น้ำ
ตอนนี้ตอนนี้ฝนมีกลุ่มฝนอยู่ที่อำเภอสังขระ
เริ่มหนาวแล้ว โอ้โห
สังขระปราสาท
เอนี่ก่อน
บ่มาหาเฮาดอก
นี่ก่อน
ครับ
สังขารในจังหวัดไหน
สังขาในจังหวัดสุรินทร์ครับ
สุรินทร์บ่
ครับสุรินทร์
โอ้สุรินทร์
คนชัยภูมิก็บอก
คนชัยภูมิ
เอาพี่น้องเข้าที่อยู่ภาย
คนชัยคนชัยภูมิ
ใกล้เราเนี่ย จนจ่อมอเข้ามาแล้วและสิ่งสำคัญที่สุดพี่น้องเขามาหอนมาถึงเราจะเริ่ม
ครับผม
แวะที่เต็นท์สีเหลืองๆรูปภาษาอังกฤษที่มีตัว
เอาแวะทำไมอ่ะ
M
เอ็ม
M ร้อยห้าสิบ
โอ้
อยู่มองหันมีกิจกรรมดีๆครับพี่น้องครับเพียงแต่ท่านถือโทรศัพท์นี่ถือจังสิ
นี่เลย ถือโทรศัพท์หนึ่งเยอะพยาบาลเอาโทรศัพท์ไปแลกเขาเอง
นี่ อ่า อาจารย์นี่ก่อนเจ้าได้ถือไปแท้ไป
เท่เลยครับ
ถือโทรศัพท์แล้วไปแลก add ไลน์
เออเออ
พอแลก add ไลน์ปุ๊บปับโยนห่วงมาได้นี่เพิ่นเสียให้ห่วงมา
ครับ โอ้ครับยังบ่ทันเฮ็ดเลยครับ
เออ
ไปลองเฮ็ดเบิงพี่น้องเขาอยู่นี่ไปลองความแม่นน้ำกันพอแหลมไปเฮ็ดแล้วเป็นไงเนี่ยรายละเอียดบอกสู้พี่น้องฟัง
โอ้ แม่น
มวนบ่พอ มีแต่แจกกับแจกมื้อนี้บ่ได้มาขาย
แม่น มื้อนี้บ่ได้มาขาย
เออวันนี้ไม่ได้มาขายมีแต่แจก
มัน มวนมั่นพร้อม
เอาที่นี่ครับพี่น้องครับ
นะ
ม่วนมัน
มั่นพร้อม
เอาบอกให้ฟังในผู้ผู้ไปเขาบรรยากาศ
บรรยากาศงานลอยกระทงนะครับอยู่อำเภอ
อ่า
เอาหาห่วง
ปรางกู
หาห่วง
หาห่วง
พลาดแต่
อำเภอปรางกูนะครับ
พลาดห่วงแรกห่วง
พอ
จังหวัด
เดียว
แหลมนี่ผาดห่วงแรกคือ
ศรีสะเกษนะครับลอยกระทงปีนี้
เขาซี
อ่า
มันบ่ทันได้ซ้อมนี่แต่ว่ากันไปรอบนี้เนี่ยเข่าหกเลย
นะครับ หกเจ็ดนะครับ บรรยากาศงานลอยกระทง
โอ้โห
แต่ว่าเขาซีได้หมอน
นะครับ เอา
ในฮะ
ได้หมอน
น้ำผ้า
นั่น
ได้หมอนเป็นลูก
เออหมอนเอ็มร้อยห้าสิบ
ตลกไหมครับนิกรน้อยเสียง
เป็นลูกเอ็มร้อยห้าสิบ
เออ
สวรรค์หรือ
โอ
เอาไปนอนแต่
นิกรน้อย
้
ว่าบ่หลับเมื่อคืน
บ้านแพงนะครับ
ถ้าเขาทั้งหา
เป็นยัง
มาเต็มตัวเต็ม
ห่วงได้ เสือนะ
ได้เสือเอ็มร้อย
ตนแล้วนะครับ
ได้เสื้อโอ้โ
เต็มตัวแล้วนะ
ห้าสิบ
ห
เสือยังกับหมอนอิง
ครับเปิดตัว นะครับ นี่คนกำลังเข้ามาครับ
ฮะ กูข้าบอกตัวจะกระติกน้อง
ทางเอฟ ซี
ช่วง check sound นะครับพี่น้องนี่
เป็นเสื้อที่แบบ
ถ้าโยนเข้าห้าห่วงรับทันทีเสื้อสวยๆที่ท่าน
เอาในคลิปนี้นะครับ ฝากพี่น้องไว้สำหรับเจอกันในคลิปหน้านะครับ
ทีมงานหนุ่มหล่อสาวสวยใส่
ครับผม
หาซื้อใส่ตามท้องตลาดว่ามีขาย
เจอกันในคลิปหน้าครับสวัสดีและขอบคุณคร
แมนเลย
เป็นเสื้อัเป็นเสื้อที่
บ